ยินดีด้วยค่ะ เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ นี่คือข่าวดีทันทีที่คุณผ่านพ้นปีใหม่ไปนะคะ เรามาดูกันว่าข่าวดีทันทีที่ผ่านพ้นปีใหม่นะคะ จะคืออะไร ทุกคนตื่นเต้นเหมือนโอไหม ที่ผ่านมาเนี่ยคุณอยู่ในหมู่กลุ่มคนที่ไม่กล้า หรือจะอยู่ในจุดจังหวะเวลาที่ไม่ใช่ อยู่ในความคิด อยู่ในห้วงเวลา อยู่ในการทำงานที่ไม่เหมาะสม อยู่ในความรักที่ไม่ดี อยู่ในสภาพแวดล้อมที่แย่ๆ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทำงานหรือที่บ้านไม่โอเคเลยนะคะ หลังจากนี้ค่ะทุกคน หลังจากนี้ค่ะ คุณจะมีความสุขหลังปีใหม่ทันทีนะคะ คุณจะมีความสุขการงานก้าวหน้า ประสบความสำเร็จในเรื่องของก้าวการก้าวหน้า การก้าวกระโดดในเรื่องของการเรียน การงาน การบริหาร การสมัครงานนะคะ มีโอกาสมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ ระมัดระวังการใช้เงินในกระเป๋าแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะ เนี่ยไปช้อปปิ้งแล้วก็ระวังมีคนมายืมเงินนะคะ ยืมของเราไม่คืนนะคะ ข่าวดีทันทีคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะรู้เนื้อรู้ตัว แต่อย่างเดียวที่คุณจะไม่รู้ตัวคือ การเงินที่คุณใช้จ่ายอะไรเพื่อความสำเริงสำราญ ชาวกองเนี้ย เอ่อ หลังปีใหม่ไปนะคะ คุณจะมีความสุขอยู่กับครอบครัว มีความรักที่ดี เบ่งบาน เปิดงานไปเนี่ยมีแต่คนต้อนรับนะคะ ได้ก้าวหน้าก้าวกระโดดไปอีกขั้นหนึ่งในตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือได้งานนะคะ เอ่อ หรือเรียนจบนะคะ หรือว่ามีการประกาศนะคะ เอ่อ เข้าที่ทำงานใด เข้าที่ทำงานหนึ่ง หรือว่ามีคนนะคะ เอ่อ เรียกตัวสอบสัมภาษณ์นะ โอ้ ว้าว คุณ อะไรที่เคยหม่นหมอง สิ้นหวัง หมดกำลังใจ ท้อแท้ก่อนหน้านี้ ทะเลาะกับแฟน ทะเลาะกับคนที่บ้าน ขาดการเอาใจใส่ ขาดความหวาน สิ่งไหนที่คุณคิดไว้ค่ะ มันกำลังจะเกิดขึ้นไปในทิศทางที่ดี และเป็นจริง พิมพ์รับคำทำนาย สี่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  มาได้เลยค่ะ